สตรีมมิ่งแบบสด โอ้โหดูนี่สิฮะ โอ้ stream เริ่มละ จ้า ไลฟ์สดเริ่มแล้ว
นะ
ฮัลโหล test test ใช่
ใช่เหรอ น้องจะไลฟ์สดลง YouTube กันหรือ
ดูสิว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ไม่ทำอะไรพี่ไม่รู้ พี่ปรับเสียงให้มันลดแบบให้น้อยลงแล้ว
วงเล็บมั้ง เฮ้ยเดี๋ยว ภาพบัก เออเปิดเพลงแบบนี้สิดี อ่า เออ
เพิ่มอะไรดี พี่ว่าพี่ต้องเอาอันนี้ออกใช่ไหม
อะไรเหรอ
อุตส่าห์ทำตั้งดี
อะไรอะ
แอนิเมชันนี้ควรเอาออกไหม
What
มันเดินไปเดินไปไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเต้นท่าอะไรไม่รู้แล้วมันมั่วด้วย
อ่ะ ออกมาเต้น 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 ใช่ปะ
อ่า มุกคลายเครียดเอ้ยไม่ใช่ควายเครียด
ควายเครียดกันเลยทีเดียวนะฮะ ป้ายเนี่ยมัน
แม้แต่ผมก็ยังเครียด
ดูขัดตายังไงก็ไม่รู้อะ
ป้ายอะไร
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ <laughs> เดี๋ยวป้ายหาย
โอโอ
<laughs> เออดีขึ้นหน่อยอะ
<laughs>
เดี๋ยวทำให้ป้ายมา invisible อ้าวแล้วรถหายไปไหนเนี่ยรถหายรถหาย
รถใช่พี่เอาออกเลย
แย่มันขับได้นะรถอะ
ไม่แต่มันไม่มีถนนให้ขับ แล้วพี่ก็ไม่ใช่เป็นเกมรถด้วย จะสร้างเกมแนวต่อสู้ไหมล่ะ
แล้วก็ ตรงนี้มาตรงหลอดไฟหน่อยฮะ
ไอ้ตรงนี้พี่เกมไม่เป็นอ่ะ
ตรงนี้เพื่อนครับตรงนี้เพื่อนบอกว่าหมุนเล่นหมุนไปหมุนมาแล้วก็บั๊กกระเด็นไปเลย
พี่ไปเอาของคนอื่นมาดิ
โอ้แย่
แต่พี่
อ๋อทำไมคนอย่างนี้
เอาออกเถอะ
ไลฟ์สดนะ
เอาออก
ทำไมถึงพูดกลางไลฟ์สดแบบนี้ โอ้แย่มากเลย
<laughs>
ถังขยะเอามาเยอะๆโอ้โห
ถังขยะไม่ควรมี <laughs> โอ้ย ถังขยะไม่ควรมีต้องให้คนทิ้งขยะ
ต้อง <laughs> ต้องมีเยอะๆ ต้องเฮ้ยต้องมีเยอะๆนี่
ควรมีตรงนี้ด้วย ต้องมีในน้ำด้วยคุณจะได้อันนั้น
<laughs> พอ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 
นี่ โอเคโอเคพี่ไม่เล่นละ <laughs> ตั้งถังขยะไว้แถวๆเนี้ย เด็กดีขยะทิ้งขยะมาทิ้งตรงนี้
Water แล้วก็
เซเว่น
ไม่ โอ้
เพิ่มอะไรก็มาดี
เดี๋ยว ไม่ใช่เซ
ว้าว
เว่นอี
นี่ไง
ต้องเขียน
น้องพี่เจดูสิ่งนี้สิ
อะไรอะ อะไร
นี่
ฮะเฮ้ยคุณ
วอกไล
คุ้นคุ้นนะฮะคุ้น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  ดูคุ้นคุ้นอะ
<laughs>
คุ้นคุ้นนะฮะ
เอาน้องจำไม่ได้เลยอะน้องจำไม่ได้แล้ว
มันดูคุ้นคุ้น
นั่นคือน้ำใช่ไหม
ไม่เหมือนไอ้ลัมเบอร์เลยคูณอะ
เดี๋ยวนั่นคืออะไร
มันคือน้ำฮะ
อย่าบอกว่าเอาน้ำนี้ออกอะ
เปล่าอันนี้คือน้ำให้โดนแล้วตาย
เออ ไม่สมควรมี
<laughs>
ไม่สมควรมี
สมควร ฮึบแหลกอู้แหลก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 
เพิ่มอะไรดี
OBS แหลกอะไม่หรอกมันแหลกที่เกมแหละเมื่อกี้ลากไปถึงนู่นเลยน้ำ
หรือว่าให้พี่เอาทะเลออกดีล่ะ
ไม่อะอันนี้ยังเป็นน้ำไม่โดนแล้วตาย
งั้นพี่ต้องเอาน้ำตรงนี้ออกโอ้ไปก็เล็ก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 
ห้ามเอาออกเป็นอันขาด แหลกอะไรถาม
งั้นพี่เอาน้ำจริงออกนะ
ไม่ได
พี่เอาน้ำจ้ริงออกไหม
ห้ามเอาออก
เอาน้ำจริงออก
ไม่คอยดูว่าทำอะไรลงไปนี่ <laughs> น้ำดูสมจริงกว่าเด
โอ้ my god เหมือนจริงิ
ม
เหมือนสมจริงมากสมจริงมากโดนทีตายเลยนะ
สวัสดี ลองกดเข้าไปในเกมจริงอะ
ตาย
ไม่ตายไม่ตาย เดี๋ยวทำให้มัน invisible ให้ ทำไงวะลืม
ไม่ตายแค่เลือดหมด
เออใช่ พอลบทิ้งลบทิ้ง
<laughs> เล่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
สร้าง game pass ดีไหม
กำลัง เฮ้ย game pass boombox เหรอแล้วก็มี boombox อยู่แล้ว ลบทิ้งไปเลย
เอา
ต่อ เฮ้ย ใครปลูกต้นอะไรกลางคะใครมาปลูกอะไรกลางทะเล
เกมพัด พี่จะ พี่จะ game pass boom block แบบอยู่ข้างหลังอ่ะ
ตึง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 
แต่พี่ทำไม่เป็นไม่ทำดีกว่า
Oh my god <laughs>
<laughs>
ว้าว
โอ้โอ
โอ้โหโห
สาหร่ายทะเล
ไม่ใช่สาอะไร
แจ็ค
โอ้เนี่ยอันนี้มันแบบ อันนี้มากเลย มันอยู่ในอันนั้นอะ
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ยักษ์ผู้ฆ่าแจ็ค
What ฮ่า ตอนนี้หาของฟรีอย่างเดียวที่อยากทำเอ้ยไม่
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
นี่มันคืออะไร นี่คืออะไร
มีตรงนี้มีอะไรแหละ Arcade Island เป็นเกมของเขา Play this game and many more at Arcade Island.
ดูเหมือนว่า กดได้กดได้กดได้ สคริปต์เต็มเลย main script สคริปต์หลักเหรอโอ้สคริปต์เยอะเหมือนกันเนี่ย
ไม่มันเป็นที่เล่นเกม มันเป็นตัว
อันนี้ player สามารถ
ไม่มันเป็นตัวเล่นเกม ลบทิ้งซะ
จะสร้างอะไรดิ
Game pass ง่ายอ่ะ คิดว่ามันง่ายอ่ะ game pass อ่ะ ฮะ
ที่สร้างไม่เป็น
เยี่ยมฮะ หา plugin มาใช้
อืม
เล่น plugin แล้วไม่มีอะไรทำ
เอา น้องไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมตอนนี้
คิดว่าไม่นะ
เอา สรุป ไลฟ์อยู่หรือไม่ไลฟ์เนี่ย
เออ คิดว่าไม่
ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ไม่
งั้นพี่จะพูดกับเพื่อนแล้วนะ
ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ
อือหือไม่ไลฟ์สด
<laughs> ไม่ได้ไลฟ์อะลองดูในช่องอะ
ปิดไมค์แป๊บ
ลองดูในช่อง
เดี๋ยวแล้วถ้าน้องไม่ได้ไลฟ์สดแล้วพี่จะเข้าทำไม ยังไงกันแน่เนี่ย
ไม่รู้เรื่องอะ
อ๋อรายการ
นี่ภาพมานี้ได้
การติดตาม
โอ้ เละ
นั่น plugin อะไรอ่ะ
แก๊ปฟิล มันชื่อว่าแก๊ปฟิลอะ
เสียงพัดลมใคร
sorry เสียงเข้าเหรอ น่าจะเข้าเวลาพูดนะ
พี่อยู่ไลฟ์สดก่อนดีกว่า พี่อยู่ไลฟ์สดก่อน
วัดจะเป็นอะไร
ไม่คือแบบพี่หยุดดูก่อนเสียงมันสะท้อน
ใครเสียงใครสะท้อน
นี่ ไม่พอพี่เปิดแล้วแล้วพี่คุยมันเสียง ทั้งของน้องทั้งในคลิปมันสะท้อน เดี๋ยว
Sorry ฮะตำรวจ
อุ้ย พี่แปลกใจนะ มีอาชีพตำรวจแต่นี่คือสถานีตำรวจใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยว เพิ่มสถานีตำรวจกัน
สถานีตำรวจ police station น่ะเหรอ
อืม
นี่
Police Station
ตรงนี้เดี๋ยวทำอันนี้ก่อน ห้องน้ำ เดี๋ยวเจาะรูไว้ใต้ห้องน้ำ จะเจาะรูไว้ใต้ห้องน้ำแล้วก็
น้องพีเจพี่มีอะไรให้ดู
อะไร ว้าว
นี่
jailbreak jailbreak
<laughs> โอ้ไม่เอาไม่เอาพี่พูดเล่นพี่พูดเล่น
แย่
ตำรวจนี้อ่ะ
เอ้ย โห นึกว่าอยู่โรงเรียน โคตรใหญ่
เออ เอาประมาณนี้ได้ไหม
<gasps> ได้ได้ ungroup แป๊บนะ
เข้าไปถึงมืด
ขอ ungroup ก่อน
มืด
เฮ้ย ungroup แป๊บ
อันอันกรุ๊ปไอ้นี้เหรอ
ใช่ ห้องน้ำน่ะ ขอ ungroup แป๊บ พอดีว่าจะเจาะรู
เอาทำไมอ่ะ
จะเจาะรูไว้ใต้โลก <laughs> จะเจาะรูไปใต้โลก
เจาะทำไม
รู้ไหมทำไม คำตอบเดียวก็คือ
ไม่ ไม่รู้
อร่อย นั่นแหละคำตอบเดียว ก๊อปปี้พื้นห้องน้ำ
นี่พี่มีอะไรให้ดู พี่มีสิ่งนี้ให้ดูด้วย
อะไร อะไร
สถานี
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
เอ่ อ
แต่โลโก้
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ไม่ใช่นะ แต่โลโก้ไม่ใช่อะ โลโก้มันดูน่ากลัวนะฮะ
อะไรเนี่ย Police Uniform
<laughs>
เราควรมีอาวุธเข้าไปไหม
No way
พี่ว่าควรมีอาวุธเข้ามา
ก็กำลังจะทำตอนแรกแล้วก็ขัดขวางไม่ใช่เหรอ มีคนขัดขวาง
แต่เชื่อพี่นะอาวุธอย่ายิง
ทำให้มันยิงเล่นได้ว่างั้น
เออให้มันยิงแบบมีไฟแต่ห้ามไม่ฆ่าคนอื่นไม่งั้นเดี๋ยวแมปพี่จะพัง
ปิ๊งปิ๊ง
ทลาย
Oh my god sorry
อะไรเหรอ
ห้องน้ำ
โอ้ไม่ ไม่นะ
<laughs> ตายแล้ว
เดี๋ยวทำไมเป็นหญ้าหมดเลยเนี่ย
<laughs> อย่าสิกำลังทำอยู่
แป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยวปิดไมค์ก่อนแป๊บนึง
เยี่ยมฮะ ย่า